สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ ปลองปูนเล็กมาอีกหนึ่งคันรถ ด้านหลังเลยป๋า ด้านหลังเลยด้านหลังเลย ครับ เต็ม คัน ผม ถอยหลังไปเลยครับถอยหลังเข้าเลยลงง่าย ถอยหลังไปเลยครับลงง่ายครับออกง่าย ยาวไปยาวไป <laughs> ถอยหลังเลยครับออกง่าย โอเค ถอยหลังไปเลย ครับ จะได้กับถอยหลังมันออกง่ายครับ ลงกล้องก็คือออกเลยครับไม่ต้องกลับรถอยู่ครับ ยาวไปยาวไป ยาวไป โอ้ จัดเต็มไปเลยครับ พออีกไม่น้อยจัดเต็มไปเลย ครับ จังกับฝีมือคุณภาพกับทำงาน เร็วอยู่แล้วเร็วมีประสิทธิภาพด้วยครับขยัน ไม่กี่วันได้ใจครับ งานแบบนี้ สุดยอดครับนี่คือสุดยอดเลยครับ ดูจัง จัดเต็ม
เอาออกมาไปให้เอา
ตุนกันนั่งเฝ้านะครับลูกสาวสองตัวกับลอยเล่นบรรยากาศ แดดเรื่องๆอุ่นๆน้อยๆลมพัดหนาวๆโชยๆมา บรรยากาศดีมากๆครับ ฉันก็ ลงข้องเสกก็หยุดงานครับผม ต่อต่อเช้าโด เสียโดไปไหนเสียโด อะ ตกงานเลยนะเสียโดตกงานตกหน้าตีเลยครับไม่มีกำมัไม่เจอเสียโดไม่มีกำมัปลาด นี่ที่เสียงดังๆอยู่นะครับเจนะครับนี่ <laughs> คือใจปลองปูนก็อย่างที่ลุงเดียบอกนะครับก็แทงมุดเข้มเป็นเล็กหลอขึ้นมานะครับยึด ตัวตัวนั้นจะเป็นตัวยึดนะ แล้วก็ปลองปูนเป็นต้าน หน้าไม่ใหญ่เข้มตัวนั้นก็เรียกนะ น่าจะเป็นตัวยึด เดี๋ยวภาษาจังเดี๋ยวก็จำไม่ได้เลยครับทับซับไม่ไม่นี่ จำไม่ได้เลย เพราะลุงเดียไม่ได้เห็นแต่ตอนกับไปตุลา แล้วก็ล่อเส้าขึ้นมาครับผม ก็ลักษณะหกหกตนนะครับหกตนนี้ก็น่าจะเป็นช่องห้องครับ ช่องห้องช่องห้อง ก็ให้ เอฟ ซี ดูนะครับก็ตกห้องประมาณ สองเมตรถึง นั่นนะครับดูนะครับ สองเมตรถึงสามเมตร อันนี้การด้วยสายตานะครับ จังก็ทำงานดีทำงานเร็ว ครับผม พระเอกแม่น้อยก็พร้อมจัดเต็ม ไม่ต้องห่วงกับเสร็จเร็วแน่นอนตันใจ ตันใจล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม จังทำงานเร็วจริงแล้วมีคุณภาพด้วยครับผม เอานะครับวันนี้ความคืบหน้าของวันนี้นะครับเกี่ยวกับ การก่อสร้างห้องน้ำนะครับผม งานห้องน้ำ นะครับผม ก็ได้ไปเยอะแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต่องานก็อัปเดตให้ดูอีกทีครับผม เอฟ ซี ความคืบหน้านะครับผม วันนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งและก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง จะไปเล่นที่ กาฬสินธุ์กับชาวกาฬสินธุ์เตรียมตัวได้เลยครับผม สาวน้อยร้อยล้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผม เจอกับ เอฟ ซี ได้ครับที่กาฬสินธุ์ เอฟ ซี เตรียมตัว นะครับผม มีความสุข กับเสียงเพลง ของน้องและก็ วง สาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำ ที่สุดยอดครับ จังกลับแล้วนะครับวันนี้ยึดงานนะครับ ชาวกาฬสินธุ์อยู่ไกลๆก็ไปได้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม